สิ้นปีนี้ชวนลงใต้กันต่อค่ะถึงแม้ว่ายังไม่มีมาตรการช่วยออกค่าเที่ยวคนละครึ่งเอามาดึงดูดนะคะแต่ก็เชื่อว่าต้นทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่ก็มีเสน่ห์สามารถเรียกแขกเรียกนักท่องเที่ยวได้ไม่แพ้กันค่ะคุณสนธยาแก้วขำชวนไปที่ชุมชนลำปำเมืองพัทลุงที่นี่เป็นชุมชนโบราณนะคะร่ำรวยด้วยวิถีรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะด้วยกลไกที่สถานศึกษาร่วมกับชุมชนช่วยกันฟื้นฟูหนุนเสริมเพื่อสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงแรกยามเช้าเข้าสู่ชุมชนลำปำอำเภอเมืองพัทลุงเผยให้เห็นทะเลบัวริมชายฝั่งทะเลของชุมชนลำปำที่ชูดอกสีแดงบานสะพรั่งรับแสงตะวัน เป็นภาพความสวยงามที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเป็นอย่างมาก ส่วนผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวบอกว่านี่คือโอกาสใหม่ในการประกอบอาชีพเพื่อนำรายได้ไปจุนเจือครอบครัว
ก็มาจุ่มบัวจุ่ม เนี่ยทะเลสาบว่าใต้ใต้ป่าใต้จวง ตะวันขึ้นอะไรแบบนี้ มันจะช่วย ก็จะยาว
พระสงฆ์พายเรือลัดเลาะไปตามท่าน้ำในลำคลองลำปำเพื่อรับบิณฑบาตยามเช้า เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับผู้คน การตักบาตรพระทางน้ำมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เพราะมีเพียงแห่งเดียวในจังหวัดพัทลุงซึ่งได้รับการฟื้นฟูเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ เช่นเดียวกับการมีกติกาการท่องเที่ยวอย่างเหมาะสมทั้งในเรื่องวิถีวัฒนธรรมและการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นไม่มีการขับเรือเข้าไปในดงบัวแดง การฟื้นฟูทุนทางวัฒนธรรมที่งดงามของชุมชนลำปำจังหวัดพัทลุงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อนำรายได้เข้าสู่ชุมชนที่นี่นะครับแสงแรกยามเช้ารวมถึงทะเลบัวที่สวยงามแห่งนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวที่สำคัญของที่นี่ครับ โบสถ์วัดยางงามเป็นหนึ่งในทุนทางวัฒนธรรมอันล้ำค่ามีอายุกว่าสองร้อยปีจัดสร้างขึ้นในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่งดงามและมีประวัติการก่อสร้างที่น่าสนใจ เนื่องจากมีการใช้แรงงานของผู้ต้องโทษในสมัยนั้นเป็นผู้ลงแรงสร้างพุทธสถาน แต่ความน่าทึ่งกลับอยู่ที่พระประธานปางมารวิชัยภายในโบสถ์ซึ่งทรงเครื่องใหญ่เยี่ยงกษัตริย์และโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่วงพักใบหน้าเหมือนสตรีเพศ
กลุ่มนักโทษ กลุ่มนักโทษมาสร้างสร้างวันนี้กาแต่คนก็น่าจะ มากับเรือ น่าจะว่าลงไม้มากับเรือเพราะว่าเราตอนหลังเราคนพบเรือที่จมอยู่ในแม่น้ำไล่ลำเรือนั้นน่าจะถูกไม้มาผมท่านนี่ท่านเนาะ กับแต่ถึงกับโบเทศเรียกก็คือจมอยู่ตรงนี้แหละ
สัตว์น้ำนานาชนิดซึ่งจับได้ในทะเลลำปำเป็นความมั่นคงทางอาหารที่นำมาเปิดจำหน่ายเป็นตลาดเช้ากลางชุมชน เช่นเดียวกับสินค้าและร้านค้ากลางชุมชนหลายจุดซึ่งเกิดขึ้นจากการหนุนเสริมของมหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้โครงการวิจัยการพัฒนาย่านวัฒนธรรมชุมชนและการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีและการสร้างวัฒนธรรมใหม่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ซึ่งเริ่มส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเข้าสู่ชุมชนลำปำมากขึ้น
พอมีตลาดอันคนมันเยอะลูกคนมากจริงๆเลย ปลาค่ายนุ่มจีนได้วันหนึ่งสามสิบโลลองแค่นี้ คนเยอะเลย อย่าให้ปลายืนขายในร้านกาแฟ บ้านริมคลองนั้น ปลาค่ายที่แหลกนั้น สามสิบโลปลายืนก็แล้วยิบจนตาว่าหมดสามสิบโลต่อปลาได้หนัง ขายดี
บ้านโบราณหลายหลังในชุมชนลำปำซึ่งยังเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน เช่นเดียวกับตรอกซอกซอยหลายจุดซึ่งได้รับการพัฒนาเป็นจุดเช็คอินเชื่อมโยงเป็นเส้นทางท่องเที่ยวตั้งแต่รุ่งสางยันค่ำมืด เป็นมนต์เสน่ห์ที่นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนจะได้สัมผัสวิถีดั้งเดิมโดยที่ประชาชนเจ้าของบ้านก็ไม่ต้องปรับวิถีชีวิตจนขาดอัตลักษณ์เป็นทุนทางวัฒนธรรมซึ่งมีคุณค่าที่ได้ถูกแปลเปลี่ยนให้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่ชุมชนโบราณแห่งนี้
เพราะว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยท่านจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ลงเรือชมแสงแรก ดูบัวแดง ตักบาตรพระ ทางน้ำเดินเที่ยว ตลาดริมคลองลำปำ แล้วก็เที่ยววัดเที่ยววังชมเมืองครบวงจรหนึ่งวันไม่จำเป็นต้องไปที่ไหนหรืออยากจะเที่ยวต่อก็มีโฮมสเตย์มีโรงแรม
ชุมชนลำปำอยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองพัทลุงใช้เวลานั่งรถจากตัวเมืองประมาณสิบนาที ชุมชนลำปำซึ่งมีรากเหง้ายาวนานหลายร้อยปีเมื่อผสานรวมเข้ากับการพัฒนาศักยภาพของผู้คนในชุมชนผ่านกลไกตลาดการท่องเที่ยว ชุมชนลำปำจึงเป็นจุดหมายใหม่การท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงซึ่งขึ้นชื่อเป็นเมืองสามมรดกโลก คือพื้นที่ชุ่มน้ำโลก โนรามรดกโลกทางวัฒนธรรมและมรดกโลกทางการเกษตรจากวิถีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย สนธยาแก้วขำ ไทย พี บี เอส รายงาน